จริงไหมในหกฉากเนี่ยเจแปนชอบสอนมุกตลก
มันสอนเฉพาะผู้หญิงแล้วสอนเฉพาะน้องๆที่มาตะกล้อง
มึงก็เหมือนกันแหละ ผู้หญิงใหม่ๆมาเนี่ยโอ้โห
เจแปนตั้งแต่เปิดมาไม่ได้พูดอะไรที่ไม่ดีเกี่ยวกับมึงเลยนะไม่เคยซ้ำไอ้เจแปนอะเจ้าชู้สุดนะในหกฉากอะบ้ากามที่สุดไอ้เนี่ยจีบยันน้องนักแสดงร่วม
ใช่ใช่
อวยอย่างเดียวเลยคุณเนี่ยไปจีบเด็กฝึกงานใน iPAN Channel นะ
ไม่มีครับใน iPAN Channel ไม่มีครับ
เรื่อง iPAN Channel ผมยังไม่รู้เลยนะ
เออแต่ใน Workpoint ไม่แน่
แต่ไม่ไม่ไม่ค่อยกล้าแซวแล้ว ผมอะไปดูข้อความที่เขาหยอกกันไม่ได้อยากกินหมูแต่พี่อยากกินหนูอ่า พี่ขอไป
พอ
อะไรเงี้ยประมาณนั้นอะ
พอ แล้ว
แล้วมีแต่มีอะไรเล่าให้ใครฟังหมด
แต่แต่ช่วงนี้แต่แต่ช่วงนี้คุณบินต่างประเทศบ่อยมากเลยทำไมวะพี่
อะ
อะอะไรตอบสิอะอะไร
เราเวียดนามอะไร โห
ตากล้องยังรู้ตากล้องยังรู้อ่ะ
เขาไม่รู้หรอกมึงพูดมึงพูดแล้ว
โปรดส่งใครมารับฉันที
โปรดส่งใครมารับฉันทีนะครับผมสวัสดีครับผมเจแปนพานุพันธ์นะครับคิดว่าใครจะมารับ เอาจริงนี่ผมถ้าถ้ามุดผมถ้ามีไหมแขกรับเชิญที่แบบว่าเก่งเลยอะที่เดาว่าเป็นใครอะไรเงี้ยคือเก่งเลยผมจะค่อยๆพูดไปแล้วกันนะว่าจากจากสโคปของพื้นที่ที่ผมมาในวันนี้นะฮะจะต้องเป็นคนที่เขาอยู่ย่านนี้โดยที่คนที่อยู่ย่านนี้นะครับนั่นก็คือถ้าผมพูดไปในคืนหน้าคุณเหลอหลากันเลยล่ะนิกกี้ ณฉัตร ผมฟันธงนะ ผมเชื่ออย่างนั้นนะว่าเป็นคุณนิกกี้ ณฉัตร
งั้นเราก็ไม่ต้องมีคำใบ้แล้วมั้งวันเนี้ย
ก็ อ่า ลองทำตามเกมดู ลองทำตามเกมแบบคิดว่า คิดว่าไม่รู้คิดว่ายังต้องหาคนช่วย
โอ้รู้เยอะไอ้เจแปน
และและกับเจแปนเราเจอกันคือ
หกฉากพี่
หกฉากครั้งแรก
หกฉากครับจารย์มันก็เคยมาเที่ยวกับผมมั่งเวลาผมไปเที่ยวพวกเอกมัยอะไรเงี้ยไม่เคยซ้ำไอ้เจแปนอะเจ้าชู้สุดนะในหกฉากอะ แต่คนน่ะจะคิดว่าผมเป็นเจ้าชู้สุด ไอ้เจแปนเจ้าชู้สุดบ้ากามที่สุดไอ้เนี่ยจีบยันน้องนักแสดงร่วม
นักแสดงร่วมที่อยู่ประจำหรือว่ามาครั้งคราว
มาครั้งคราว
อ๋อ
เด็กฝึกงาน
มาแล้วครับ ปริศนาที่ขนส่งโดย Sino Logistics ถูกดูแลมาอย่างดี เพราะข้างในมีเบาะแสของคนที่จะมารับในวันนี้ Sino Logistics คือบริษัทให้บริการรับจัดการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ เขาให้บริการครบทั้งอากาศ ทั้งน้ำ ทั้งบก ขนส่งในเส้นทางไทย สหรัฐอเมริกาเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทไทย และติดอันดับ หก ของโลก และยังมีบริการเช่าคลังให้เก็บสินค้า และคลังเขตปลอดภาษีศุลกากร เรียกได้ว่าครบจบในที่เดียวของโลจิสติก
ไซโนส่งมาให้เลยรวดเร็วทันใจนะนี่งงนะอยู่ๆเมื่อกี้ไม่มีอะไรตั้งนะ คำใบ้นะครับ หนึ่งหนึ่งมีเรื่องแล้ว
หรือว่าเที่ยวเที่ยวอ่าง
ไม่ใช่ มันติดอ่างมันติดอ่างนี่คือมันไม่ใช่เที่ยวนะพูดติดอ่าง น้องน้องเจแปนเดี๋ยวเดี๋ยวมาถ่ายคอนเทนต์ให้พี่หน่อยนะเออ
เพราะว่าไอ้คนคนนี้มันไม่ใช่สายเที่ยวมันเป็นสายแบบไปร้านร้านเหล้าแล้วก็ไปเตาะและตอนนี้คือมันไม่ใช่มันไม่เน้นคนไทยมันเน้นคนต่างชาติมันเน้นคนเวียดนาม
ล่าสุดเพิ่งกลับมาจากเวียดนามแล้วก็เดี๋ยวไปเกาหลีอ่ะเดี๋ยวย่านเนี้ยอยู่ย่านนี้
เวลาอยู่ในกองที่เราบอกว่าเขาจีบเด็กฝึกงานอะไรอย่างเงี้ย
มันหยอกพี่มันไม่ได้จีบมันมันไม่ทำมันไม่ทำให้ผมเห็นหรอกแต่อันนี่มันจะมีมุกหมาแก่ปกติมันก็ไม่เคยจะมาขอถ่าย
อ่าหยอก
story อะไรกับผมหรอกแต่พอมีเด็กเด็กนักแสดงร่วมอ่ะชุดนักเรียนอ่ะน่ารักน่ารักอ่ะเอาพวกเราถ่าย
เออ
story กันหน่อยสิ
เออ
เอาน้องไอจีอะไรแท็กเลยสิมุกหมาแก่
เออ
ไอเจแปนอ่ะ
มีข้อมูลเรื่องจีบเด็กฝึกงานเหมือนชอบแซวเด็กฝึกงาน
จีบเลย
บริษัทเขาใช่ไหม
เอาจีบบริษัทตัวเองด้วยเหรอ อันนี้เวิร์กพอยต์
อ๋อเหรอ
เอาคนละคนเหรอเนี่ย
เออ
เพิ่งรู้เลยนี่เพิ่งรู้
ทำไมเก่งขนาดนี้วะเนี่ย อันนี้ผมต้องขอขอบคุณนะที่เขาส่งแบบคำใบ้ที่แบบมันชัดเจนมาขนาดนี้มีคำใบ้หนึ่งนะครับ มันเด็กแมนยู คุณนิกกี้ ณฉัตรกำลังจะเดินทางมาให้ผมโทรหาเลยไหมล่ะ เอาโทรศัพท์มา
ไอเจแปนโทรมา ไอเจแปน
ครับพี่
มึงแกล้งทำเป็นไม่รู้นะกูถ่ายอยู่เนี่ย แกล้งแกล้งแบบแกล้งตื่นเต้นเลยแกล้งเซอร์ไพรส์เลยเพราะว่าดารากรุงเทพกีฬามีเยอะ
ผมก็จะโทรหาพี่แล้วมึงโลกทำไมเนี่ย
กูโกหกคนไม่เป็นเจแปนมึงแกล้งเซอร์ไพรส์นะมึงแกล้งแบบคิดเลยอะเพราะว่าอาจจะเป็นวีก็ได้ไงหรือไอ้ก้าวเพราะว่าไอ้ก้าวก็บางทีก็มาหาวี
เขามีคำใบ้ให้ผมคำใบ้คำแรกคือคำว่าอ่างวีวีติดอ่างไหม
วีไม่ติดอ่างแต่ไอ้ก้าวอ่ะมีติดอ่างเหมือนกันนะ
คือติดอ่างแบบพูดติดอ่างเหรอ
ติดอ่างไอ้หลีนี่แหละ
ผมถามพี่นิดนึงนะได้ไหมว่าพี่มีพูดแบบว่าไอเจแปนนะนะมันมันแบบความเจ้าชู้มันอะไรเงี้ยมีไหม
ไม่เอาเลยไม่เอาเลยหนูเพราะว่ารายการนี้คนดูเยอะพี่อวยหนูอย่างเดียวเลยอวยน้องอย่างเดียวเลยเพราะว่าภาพลักษณ์น้องต้องเปลี่ยนแล้วไงเพราะว่าน้องกำลังจะเป็นผู้กำกับหนังใหญ่นะ เออวันนี้เราเป็นทางอวยกันนะน้องน้องก็อย่ามาพูดอะไรเยอะเรื่องพี่นะ
โอเคพี่เดี๋ยวผมให้เขาตัดออก
อ่าโอเคช่วยช่วยช่วยกันน้อง โอเคน้องช่วยกันแค่นี้แค่นี้
ครับสวัสดีครับ
สุด ไอ้ที่สุด
เขาไม่เขาไม่แบบ ไม่โกหกอะไรซะหน่อยเหรอ มีคนมารับผมเรียบร้อยมาดูซิว่าคนคนนั้นจะเป็นใคร
จะเป็นใครด้วยจะเป็นใคร
เอ้ย
ไอ้เจแปน
พี่นิกกี้
โอ้โห
โอ้โห พี่นี่ครับโอ้โห
น้องรักเออขอบคุณมากเจแปนเว้ย
ผมทายถูกเหรอเนี่ย
ก็ปกติไม่มาให้อ่ะปกติไม่ออกอ่ะ
เฮ้ย
นี่ว่าเป็นหนูนะเนี่ยเลยมา
โหนี่ขอบคุณพี่มากนะ
เออขอบคุณมากน้อง
ที่แบบที่พี่มารับผม
รถทีมงานรถไซโนไม่ใช่รถกู
ก็พี่เอารถไซโนมารับผมนี่ไง
ไซโนไปรับกูอีกทีนึง
จริงปะเนี่ย
กูรออยู่บ้าน
แต่แต่ที่ผมตั้งหงิดเลยนะคือเฮ้ยมาย่านเนี้ยแล้วพี่เนี่ย
เออ
พี่แบบเป็นคนที่แบบออกจากบ้านน้อยมากแล้วเมื่อคืนน่าจะแฮงก์น่าจะตื่นสาย
รู้จริงอะ
พอตื่นสายเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เลยบอกว่า พี่พี่มาที่นี่
เอาพูดปกติก็ได้ไม่ต้องพูดเหมือนกู
อ๋อ
วันแรกวันแรกที่เจอกัน
ผมมาเจอไอ้เจแปนตั้งแต่ก่อนเข้าวงการ
นี่เขาเป็นคนเป็นกรรมการด้วยนะ
ผมเลือกมันด้วยซ้ำเมื่อเมื่อเมื่อก่อนผมเป็นพิธีกรเคเบิลแล้วก็เขาอะหาวีเจหน้าใหม่มา
ครับ เป็นแบบพิธีกรเป็น เอ็ม ซี
พิธีกร เอ็ม ซี แล้วแต่ละคนเนี่ยก็จะเป็นทรงแบบว่าขาวๆตี๋ๆทรงหล่อๆหมดก็จะมีไอ้เจแปนเนี่ยแหละที่มันแบบสวัสดีครับพับกบพบกับตั้งแต่สิบปีที่แล้วอะ แล้วผมก็เลือกมันอะ
เป็นสิบปีนะ
สิบปีที่แล้วอะผมก็เลือกมันบอกบอสอะบอสที่แกรมมี่อะผมชอบไอ้คนนี้เอามันเข้ามาเถอะแต่บังเอิญว่าทางแกรมมี่อะมีผมชอบมันคนเดียวมันก็เลยไม่ได้เข้ามา
อันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริง
คือกรรมการนั่งเป็นแผงเลยนะแล้วคนอื่นก็คือหล่อสวย
เออ คนอื่นที่ได้ก็นิวอะนิวเตะอ่านิวเตใช่ไหมปรากฏพอพอมึงใช่ไหมอ่านิวก็มีผมคนเดียวที่เลือกมัน
ใช่ใช่แล้ว ใช่
คนอื่นก็เป็นไอ้นิวไอ้ไอ้นิวก็ดังแล้วไหมล่ะยอดฟอลก็ห้าล้านไปแล้วอะไรเงี้ยก็เขาก็เลือกถูกก็ละ <laughs> แต่มันก็ถูกมันก็มาทางของมันเลย
แล้วมาเจอกันที่หกฉาก
หกฉากครับจารย์
มาเจอที่หกฉากคือเราเองกันเราก็ไม่รู้จักนิสัยเขามาก่อนว่าเขาอะเป็นคนยังไงแบบชอบอะไรไม่ชอบอะไรอะไรประมาณเนี้ยและเราเองเราก็แต่ติดติดอัมติดแซวไงเราก็เล่นในบทเล่นอัมเล่นแซวพอสั่งคัดเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่นิกกี้เขาจะแบบอยู่กับตัวเองเขาจะหน้านิ่งเงี้ย
ไม่ค่อยคุยกับใครพี่
ไม่คุยกับใครไอเราก็เลยแบบ กูทำอะไรให้พี่เขาโกรธปะวะแล้วเราก็ดูอย่างเงี้ยดูอย่างเงี้ยมาตลอดแต่ปรากฏว่าเขาเป็นคนแบบนี้
ไม่คุยกับใคร
คือถ้าสั่งคัดปุ๊บเนี่ยในซีนเนี่ยเฮฮาแต่พอสั่งคัดเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะแบบ
อืม
อยู่คนเดียวอะ
จริงไหมในหกฉากเนี่ยเจแปนชอบสอนมุกตลก
มันสอนเฉพาะผู้หญิงกับผู้ชายไม่เคยให้มุกไม่เคยกับไอ้เติ้ลก็ขัดมุกกันอ่าพอบุฟเฟ่แตกมาไงเมื่อก่อนแก๊งเดียวกัน
มึงไม่ต้องไปพูดเรื่องนั้น
อ๋อโทษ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 
ไม่ได้แตก
อ๋อโทษโทษโทษ
เออ
แตกมาไงแล้วก็
แตก แต่ไม่ได้แตก
โอเค
ก็บอกว่าไม่ได้แตก
โอเคโอเค
มึงก็จะให้แตกให้ได้ เออ
มันจะสอนเฉพาะผู้หญิงแล้วสอนเฉพาะน้องๆที่มา
ซื้อพุ่มกับยังไม่ได้สั่งอะไรเลย
ไม่ได้สั่งสั่งผู้กำกับด้วย
คือ
สั่งผู้กำกับด้วย
ผมสั่งผมกลับ
โชว์พาวให้เด็กผู้หญิงเห็นว่า
สั่งได้
พี่แปนแม่งส่งอำนาจในเวิร์กพอยต์ว่ะ ยิ่งจะมีผู้หญิงนะมันจะแบบอ้าวทุกคนเข้าฉากครับเข้าฉากครับเข้าฉากก้าวมาพร้อมครับนิกกี้เร็วตะกล้อง
อีก step หนึ่ง มึงก็เหมือนกันแหละ ผู้หญิงใหม่ๆมาเนี่ยโอ้โหถึงเนื้อถึงตัวพี่
แต่ผมเน้นเฉพาะดาราครับคุณเจแปนครับ
ฮะ
ผมเน้นเฉพาะเพื่อนในวงการบันเทิงครับ
เหรอ
แต่ถ้าเกิดเด็ก เด็กฝึกงานกูไม่เคยไปแบบ ดี เอ็ม หากูไม่เคยแต่กูยังกูยังไม่ได้เล่าเรื่องมึงนะกูแค่พูดไปเองนะคือไม่
แล้วไหนบอกไอตอนที่โทรหากันบอกว่าเฮ้ยน้องเรามีแต่อวยกันนะ
เออวันนี้เราเป็นทางอวยกันนะน้องไม่เคยซ้ำไอ้เจแปนนะเจ้าชู้สุดนะในหกฉากอะบ้ากามที่สุดไอ้เนี่ยจีบยันน้องนักแสดงร่วมอวยอย่างเดียวเลยไม่เคยพูดถึงเลยนะ
เรามีแต่อวยกันนะ
ยังไม่พูดถึงนี่เพิ่งมารู้ด้วยซ้ำนะเขาคิดว่าคุณเนี่ยไปจีบเด็กฝึกงานใน iPAN Channel นะผมยังไม่รู้เลยนะ
ไม่มีครับใน iPAN Channel ไม่มีครับ
เรื่อง iPAN Channel ผมยังไม่รู้เลยนะ
เออแต่ใน Workpoint ไม่แน่
แต่ไม่ไม่ไม่ค่อยกล้าแซวแล้ว
ประเด็นเรื่องเด็กฝึกงานของของ Workpoint เนี่ยคือ น้องอ่ะมันเป็นเด็กเชียงใหม่แล้วเราอ่ะอยากจะเราจะไปเที่ยวเชียงใหม่
อ่า เออ
เออเราก็แบบว่าเออถ้าสมมุติแบบมีโอกาสได้ไปเชียงใหม่เงี้ยเที่ยวอะไรงี้
ได้เจอกันไหมที่เชียงใหม่ตอนไปได้เจอกันไหม
ได้เจอได้เจอได้เจอแต่เจอกันหลายหลายคนนะ
ตะกุกตะกักแล้ว
เจอหลายคน
ตะกุกตะกักตะกุกตะกักแล้วอ่าอ่าไม่มีแยกไปเจอคนเดียว
เจอหลายคน เจอหลายคน ไม่มีไม่มีพี่ตูนรู้ผู้กำกับรู้
เอางี้ไหมไม่เตรียมเลยโทรหาผู้กำกับ ใครเจ้าชู้สุด โทรหาผู้กำกับหกฉากไหมล่ะ แล้วก็พูดถึงความเจ้าชู้ของมันนะ
เสียว่าชอบมาทำชอบมาทำอย่างเงี้ยแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อ่ะ
ไม่ได้เตรียมด้วยอ่ะมึงดูกูกูไม่ได้เตรียมนะ
ไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียม
อ่ะ อย่าหลับเลยอย่าหลับเลย คุณตูนไม่มีอะไรคุณตูนไม่ไม่ไม่ต้องพูดอะไรมากผมแค่ถามอย่างเดียวว่าใคร บ้ากามที่สุดในหกฉากหรือเจ้าชู้ที่สุด อ่า
เจแปน ไอ้เนี่ยไม่เห็นผู้หญิงไม่ได้เลย
เฮ้ย พี่แล้วไอ้ที่มันไปเชียงใหม่มันไปทำอะไรวะพี่ตูน
มันจะไปทำอะไรเชียงใหม่อ่ะเขาบอกเขาไปพักผ่อน
อ่า
เอาไปพักผ่อนแต่เราก็ไม่รู้ว่าพักกับใครนะ
มึงมึงเอาเวลานี้นะไปตั้งใจทำงานนะตูนนะ เอาเวลาเนี้ยตั้งใจทำงานเออไปทำบทไปทำสคริปต์ของหกฉากให้มันดี
ตะกี้มาถึงไอ้บอล
หมายถึงไอ้บอสที่พูดไม่ใช่หมายถึงมึง
โอ้โหชื่อแรกมาใครใครบ้ากามที่สุดไอเจแปนโอ้โหใหญ่กูพูด
โอเคพี่ตูนแค่แค่นี้นะพี่นะ
สวัสดีครับ
จ้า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 
ไอตูนสวัสดีครับ
ดีจ้าผมอะไปดูข้อความที่เขาหยอกกันอย่ามาเล่นกับไฟ อ่าร้อนๆมันไม่ดีอ่าไม่ได้อยากกินหมูแต่พี่อยากกินหนูอ่า อะไรเงี้ย พี่ขอไป
พอ
อะไรเงี้ยประมาณนั้นอะ
พอ แล้ว
แล้วผมออก
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงคนขับขับอะไรเนี่ย
คือมัน
ขับรถไป
พี่ออคือมันสนิทกันมันหยอกกัน
คือเราไม่มีอะไรอยู่แล้วใช่ไหมแต่ทีเนี้ยคือพอมันพอมันแชทกันมันก็สนุกสนานอะ คือน้องมันก็หยอกมา
อ่ะไม่ได้อยากกินหมูแต่อยากกินหนูนี่คืออะไรความหมายคืออะไร
เข้าล็อกไง
เอาไอ้โมโห โมโห โมโห
ไม่ใช่พี่มันเข้าล็อก
อ๋อสละ
มันเข้าตับ
สละโอ
สระอูเนี่ยเดี๋ยวก็เป็นประเด็น
แล้วเขาทำข่าวได้เลยอ่ะ
ไม่ละ
เจแปนจะกินเด็กฝึกงาน
ไม่ใช่ไม่ได้กินด้วยมันก็เหมือนแบบว่า
ยอมรับไหมนะ
ไม่ยอม อะไรนะพี่ มึงก็จะยอมรับให้ได้
แต่มันมีข้อมูลมาอีกนะ
รู้เยอะเหี้ย
ข้อมูลคืออะไรพี่
เจแปนเนี่ยชอบสวมบท ซินแสฮวงจุ้ยไปดูบ้านให้น้อง
จริงไหม
ฮะ
จริงไหมฮะอะไรอะฮะ จริงไหมจริงไหมฮะ จริงไหม
อันนี้จริงแต่ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวพี่ไปดูบ้านน้องให้นะแต่จะดูซิว่าคือแบบหลอกไปที่บ้านนะไม่ใช่
อ่า มองกล้องชัดๆมีไหม
ไม่มี ส่วนใหญ่เนี่ยที่มาเนี่ยคือเป็นลูกดวง
แล้วทุกวันนี้มีคนคุยกี่คน มองกล้องครับ
แล้วดูนะแล้วเกี่ยวอะไร
พี่อ๋อค่อยถามเขาเกรงใจไงเขาเกรงใจเพราะบางทีเขาเป็นผู้ใหญ่
แล้วเกี่ยวอะไรไม่เกี่ยวกับเรื่องดวงเลยเนี่ย
เขาเกรงใจไม่ได้มีคนมาดูดวงกี่คนนะพูดผิด
อ่ะเยอะ
ใช้ศาสตร์อะไรอ่ะไปเรียน
ศาสตร์อะไรวะเจแปนเออ
กายศาสตร์นะ
ไอ้ขนม ศาสตร์อะไรศาสตร์อะไร
มันเครียดมาเยอะแล้วกูอ่ะ
อ่าศาสตร์อะไรศาสตร์อะไร
กูเครียดตอนนี้ ไอ้เรื่องที่มันไม่ควรรู้แม่งก็บอกผมเอ่อถ้าศาสตร์ตัวเลขเนี่ยผมเรียนกับอาจารย์นิติกฤต
นิติกิจที่ตัวร่วน
ตัวผอมๆขาวๆเลย
ผิวค้ำๆผมยาวๆ
สั้นสิ
ใส่แว่น
ใส่คอนแทค
มีหนวด
ไม่มี
อายุประมาณสามห้า
สี่สิบห้า
อ่ะพอแล้วประมาณนี้
โอ้ยขับชอบ
พูดพูดถึงเด็กฝึกงานเราเห็นน้องโกรันเด็กฝึกงานบริษัทเขายัง
เห็นแล้วครับ
เป็นยังไงบ้าง
ที่
อยู่นี่ก็มีเสลด
เฮ้ยทำไมเราอารมณ์ขึ้นน่ะ
อะไรนะครับ
โกรธทำไม
ไม่ได้โกรธครับ
มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีจ้า
จริงปะเนี่ย
ไม่มีจ้ากูพูดกับถึงถึงมึงดีมากนะเจแปนตั้งแต่เปิดมาไม่ได้พูดอะไรที่ไม่ดีเกี่ยวกับมึงเลยนะไม่เคยซ้ำไอ้เจแปนอะเจ้าชู้สุดนะในหกฉากอะบ้ากามที่สุดไอ้เนี่ยจีบยันน้องนักแสดงร่วม
ใช่ใช่
อวยอย่างเดียวเลย
ใช่
อ่ะพูดได้น้องเจแปนพูดได้ครับ
โกลันน่ารักครับ
เราเห็นพิรุธอะไรบ้างไหม
มีไหมตอนพาไปเล่นหกฉากมีพิรุธไหม
พี่นิกกี้เขาวางตัวดีนะ อืมเงียบ
ไม่มีผมไม่มี
เก็บ
เก็บอะไร เงียบก็คือเงียบ เก็บกับเงียบคนละความหมายนะเงียบหรือเก็บมันคนละอย่างนะเจแปน
ไม่ใช่คืออาจจะแบบว่าเอ้ยคือหน้าที่ของน้องคือต้องดูแลพี่นิกกี้ไง
อืม
ฉะนั้นมันก็เลยไม่แปลกที่แบบว่าทำไมต้อง take care ดูแลอยู่ใกล้ชิดเออมันก็ไม่มีฮะผมว่านะใช่ไหมล่ะ จริงไหมเนี่ยที่ผมไม่รู้จริงมีเปล่ามีเรื่องอะไรที่ผมไม่รู้เปล่า
ไม่มีมีแต่มีอะไรเล่าให้ใครฟังหมด
แล้วแต่แต่ช่วงนี้แต่แต่ช่วงนี้คุณบินต่างประเทศบ่อยมากเลยทำไมวะพี่
ฮะ
อะอะไรตอบที่อะอะไร
ถ่าย YouTube ไงไม่ใช่คือผมเป็นงี้ผมบอกไอ้เจแปนไปแล้วว่าตอนหลังเนี่ย เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้จีบคนไทยไม่ค่อยกล้า ดี เอ็ม
ชาวต่างชาติ
หาคนไทยเรา
เน้นชาวต่างชาติ
เราก็ลองแบบหาคนแบบต่างชาติสมมุติเราจะไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ย
เวียดนาม
เราเวียดนามอะไร โห
ตากล้องยังรู้ตากล้องยังรู้อ่ะ
เขาไม่รู้หรอกมึงพูดไอ้สัตว์มึงพูดแล้ว ไอ้เจแปนมึงแทงข้างหลังกูแล้ว
แทงอะไรพี่ไปเดี๋ยวไปย้อนเทปดูได้เลยเพราะว่าไอ้คนคนนี้ตอนนี้มันไม่เน้นคนไทยมันเน้นคนเวียดนามมันเน้นคนเวียดนามและที่สำคัญนะเขาเลือกคนนะคนที่เขาจะคุยนะ
มึงพูดแล้ว ถูก
ต้องเป็นคนที่แบบมีติ๊กถูกสีฟ้าอยู่ข้างหลังด้วยนะ
คนดังต้องเอาคนดัง
เออชอบแบบดาราชอบคนสวยชอบอะไรเงี้ยเออ
สวยจริงทุกคนอะ ที่เห็นนะ ที่เห็นที่เห็นอย่าขำที่พี่
<laughs>
รู้จักไซโนไหม
ไซโน เขาเป็นบริษัทโลจิสติกส่งออกไง
อืม
ซีกับเจ้าของนะกูอะ
จริงเหรอเจ้าของชื่อว่าอะไร
คุณหมู
เฮ้ย
กูเลือกมึงมาเนี่ย โอ้โห ไอเจแปนมึงไม่รู้เหรอ
นี่นี่ผมต้องไหว้ใครเนี่ยระหว่างคุณหมูกับมึงเนี่ย
ไหว้คุณหมูก่อน
เอาไหว้คุณหมูก่อน
ไหว้คุณหมูก่อนเดี๋ยวพอคุณหมูโอนเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยค่อยไหว้กู แกชอบดูหกฉากไงเขาให้กูเลือกว่าหกฉากเอาใครอะไรเงี้ย
เหรอ พี่แต่พี่จิ้มผมเลย
ที่ไม่ก้าวก่อน
อ๋อ
ไอ้ก้าวไม่ว่าง
เหลืออะไร
นิกกี้รู้ลึกจริงๆ Sino Logistics คือบริษัทให้บริการรับจัดการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศให้บริการมานานมากกว่า สิบ ปี เขามีบริการขนส่งทางทะเลร่วมงานกับเครือข่ายผู้ให้บริการขนส่งสินค้าทางทะเลระดับโลกมีตู้สินค้าพร้อมให้บริการตลอดเวลาสามารถส่งสินค้าได้ทั้งแบบเต็มตู้และแบบไม่เต็มตู้และมีผู้เชี่ยวชาญด้านการขนส่งทางทะเลให้การสนับสนุนทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนำส่งสินค้าไปถึงจุดหมายตรงตามเวลาที่ต้องการ
อาจจะพูดถึงความดี หรือคุณงามความดีของผู้ชายคนนี้
ครับ เอาจริงๆเลยนะคือไม่ต้องอวยก็ได้พี่ผมอะเอ่อนับถือเขามากในเรื่องของความที่เขาเป็นคนที่กตัญญูเขามีเป้าหมายอะไรในชีวิตอะเขาทำให้ได้อะและเขาจะทำให้มันสำเร็จด้วย
อืม
อย่างในเรื่องของมึงเขาเขาเป็นคนที่แบบชอบรถ
อืม
เขาเขามีความฝันว่าเขาอยากจะได้
อืม
สักวันหนึ่งกูจะได้ขับเนี้ยเขาเขาก็ทำแล้วเขาก็ได้ขับจริงๆอย่างบ้านเนี้ยสักวันหนึ่งแบบอยากจะให้แบบแม่ให้พ่อแบบได้อยู่บ้านดีๆ
อืม
เอาพูดถึงเขาสิเราเห็นเขาตั้งแต่วันแรกที่มาประกวด
เจแปนเก่งมากนะครับน้องเจแปนเนี่ยเก่งมากถ้าพูดถึงคนที่ดาราที่ทำได้ทุกอย่างเป็นคนที่ชาตินี้ไม่ไม่ไม่มีทางอดตายไม่เล่นเบื้องหน้าเขาก็ไปทำเบื้องหลังอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นคนที่เก่งแล้วก็น่ารักคนหนึ่งครับแล้วก็ไม่ลืมตัวแล้วเวลาเราเงินไม่มีอะไรเงี้ยเราก็ไปขอน้องเขาเล่นหนังเงี้ยต่อให้เรา acting เขาก็จะให้เราเล่นนะ
ผมตื้อเขาด้วยนะ ตื้อจนแบบจนเขาว่างให้ได้อ่ะ
แต่พอกูว่างเหมือนเงียบไปนะตอนนี้หนังเหมือนเงียบไปนะ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
อย่าให้เห็นเปิดกล้องมันมีไอ้ก้าวไอ้พีทแล้วไม่มีกูนะ
มีมี
ชัวร์นะเจแปนอ่าโอเคโอเค
มีมีแก๊งพระเอกเลย
โอ้โห
แก๊งพระเอกเลย
นี่ไม่ลืมพี่ลืมน้องนี่
เออ เก้าพีท
เออ
นิกกี้เจแปน
อ่า นี่
เติ้ล
อ่า นี่ก้าวสุภัสราพี่ทองเจือ
เอารุ่นไหนมาค้ากันมั่วไปหมดเลยเนี่ย ไม่เข้ากันเลย
<laughs>
แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้ามาลุ้นกันว่าคนที่คุณรออยู่จะเป็นใครในโปรดส่งใครมารับฉันทีสนับสนุนโดย Sino Logistics ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Sino Logistics Corp ไว้ด้วยนะ
โปรดส่งใคร
มารับฉันที
ทุกคนดูลายมืออะไรมึงดูได้ปะเจแปน
ผมไม่ได้ดูลายมือ
ดูอะไรได้มั่ง
แต่ถ้าผมดูแบบเร็วๆคร่าวๆเนี่ยผมดูเบอร์โทรศัพท์
อ่ะสมมติเบอร์กูเป็นไง นี่คือยังไง
เลขเขาเนี่ยสี่สี่เนี่ยเยอะนะเลขสี่สี่เยอะเนี่ยคือดาวพุธเยอะแสดงว่าเขาเป็นคนที่ช่างพูดช่างเจรจาบางทีพูดจนแบบเลยเถิดพูดแบบว่าไม่น่าเชื่อถือปากเปราะเนี่ย
ปากเปราะอยู่ในดวงหรือมึงพูดเอง
ไม่หมายถึงว่า
หมอดูมาใส่อารมณ์ไหมแขก
มีไม่มี
มึงมาใส่อารมณ์กับแขกแล้วไอ้เจแปน
ไม่มี
feel กอดกัน
เออ
ทำเหมือนกอดกันนะไม่มีอะไรอ่ะอ่ะกอดกันนะกอดกันรักกันอ่ะ
ใช่ อย่างงี้ อย่างงี้ เออ
โอ้ยกันในรถเลย เจมกับกูคุยมีไหมอย่างนี้